สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการแห่ดาวของจังหวัดสกลนครนะคะ
จริงมันแล่นมาแล้ว
สวยงามค่ะ อ่ะนุ้ยนุ้ยนุ้ยไปวิ่งไปเก็บลูกอม นุ้ยนุ้ยถ่ายรูปนี้ให้หน่อย อันนี้ขบวนค่ะขบวน เป็นร้อยๆคันเลยนะคะ Merry Christmas โอ้ มาแล้วนะคะ ไหนหนูก็แต่ง คริสต์มาส คริสต์มาส Merry Christmas เป็นงานประจำปีเลยค่ะ มีทุกปีเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
ระวังรถนะครับระวังรถด้วยระวังรถด้วยครับผม ระวังรถครับระวังรถ
โอ้กำลังลงมาเลย สวยงามมากเลยค่ะ สวยมากๆเลย วิ่งไปเก็บลูกอมเหรอนุ้ย ลงมาแล้วนะคะ เลื่อนลงมาแล้วดูได้เลยค่ะ สวยมากเลย สวยงามมากเลยค่ะ สวยงาม
เห็นแต่ตำรวจว่ะ ตำรวจนะ
สวยงาม ลงมาแล้วนะคะ เป็นร้อยๆถึง300ไหม ปีนี้สวยค่ะ สวย โอ้ มาอีกแล้วค่ะ
คันนี้ก่อน
อีกคันนี้สวยงามมาก โอ้ วู้นุ้ยนุ้ยเอาเลยลูกอมนุ้ยลูกอมลูกอม นุ้ยน่าจะถ่ายรถเมื่อกี้ให้ฉัน
เยอะแยะเลย
มาอีกแล้ว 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 โอ้ คันสวยๆ สวยงามมาก สวยงามมาก มาเรื่อยๆเลยค่ะ เออลูกอมลูกอมลูกอม
คุยกับลูกไง
บรรยากาศผู้คน มาแล้วค่ะมาแล้ว แห่ดาว เยอะมากเยอะมาก